4 ขั้นตอนง่ายๆ ในการทำ Hero Journey ของคุณให้น่าสนใจนะครับ ตอนนี้คุณทราบแล้วนะครับว่าเหนือกว่าการสร้าง brand นั้นก็คือการเขียน Story หรือว่าการเขียน Hero Journey ของคุณ ผมจะมาบอกเทคนิคทั้ง 4 ข้อว่าคุณควรจะเขียนหรือควรจะพูดเรื่องอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ก็คือ เขียนว่าคุณเผชิญปัญหาอุปสรรคในชีวิตอะไรมาบ้างนะครับ อันที่ 2 ก็คือ คุณเจอจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตนั้น ด้วยเรื่องอะไร เช่น เจอใครหรือเจอเทคนิคหรือเจอเคล็ดลับอะไรนะครับ อันที่ 3 ก็คือ คุณได้ผลลัพธ์ใหม่เป็นอะไรนะครับ อาจจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าเป็นการผ่านวิกฤต หรือว่าเป็นการได้งานใหม่ หรือว่าเป็นการสร้างธุรกิจใหม่นะครับ อันที่ 4 ก็คือ คุณอยากจะเอาเรื่องอะไรจากผลการประสบความสำเร็จของคุณในครั้งนี้ ไปถ่ายทอดต่อกับบุคคลนะครับ นี่คือ 4 step นะครับในการเขียน Hero Journey ของคุณให้น่าสนใจ กดติดตามและกดหัวใจนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากรู้เรื่องดีๆ ในการทำธุรกิจด้วยตัวเอง ในบริษัทหนึ่งคนจำกัดของคุณเองนะครับ